อุ้ยเชฟขอบคุณค่ะเชฟ ตายแล้วเชฟหนึ่งครั้งลืมบอกว่าสูตรพริกแกงเลยค่ะเชฟแต่ไม่เป็นไรค่ะจำได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะเชฟเชฟก็สับนาย เหมือนผู้ชายในฝันเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะโอ้ my god มาก สมแล้วที่เสียงไทยได้เชฟขอบพระคุณค่ะ
เต็มที่นะจ๊ะ
เต็มที่ค่ะเชฟ คือปื้มเชฟอาร์ตอยู่แล้วไงเออแบบพลังมาเลยอย่างเงี้ยต้องได้ยืนนะอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาใกล้ๆ
ค่ะ
เข้ามาใกล้ๆ เหนือเยอะนะเช็ดให้นะ ได้ไหม
ได้ค่ะเชฟเป็นผู้ชายอบอุ่นไปอีกกรี๊ดไปในใจเวลาจะกินมาไม่ได้ กองเยอะ
ไม่ใช่มีแต่เชฟอัพทำเป็นนะครับผมก็ทำเป็นเหมือนกันนะครับ โอเค
แล้วมือใครฟินกว่าใครเช็ดแล้วฟินกว่า
ขอเลือกเชฟวูแมนกันละกันค่ะ
อยู่เป็น
โอเคผ่านครับคนลงครับคนขึ้นครับ
แม่มาอีกแล้วนะ
นิดนึงนิดนึง
โอเค
Heliconia H Group.